ไปอันนี้คือหนทางเข้าสู่เมืองเฟืองแล้วครับผม ข้ามขัวธรรมชาติก็เป็นแดนเมืองเฟือง โอ้เมืองเฟือง เมื่อกี้เป็นชานเมือง โอ้เอาสักอันไหมในใต้
เอาไหม ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ใช่เหรอ
เออแล้วก็
วีซ่ายังไม่ออก
ขวามันก็
วีซ่ายังไม่ออกไอ้ข้าวว่าวีซ่าบอกออกเดี๋ยว
ขี่มา
เจ้าแข็งเซ็นแล้วแต่วีซ่าไม่ผ่าน
เออ แนวนี้มันต้องใช้วีซ่าแต่ครับ
แม่น
มันนี่ก็เมืองเฟืองปะเนี่ย
โอ้นี่คิดเมืองเฟืองแล้วนี่เนี่ย
เขตเมืองเฟืองแล้ว
โอ้โห
เทศบาลเมืองเฟือง
เทศบาลเมืองเฟือง
ครับเนี่ย
แม่นแล้ว
ตัวหง
แม่
หงเหียงเลี้ยงเหลี่ยมเติบก่อนเนี่ยมีตึกคอมนี่นะ
โอ้ยอนาคตนี่มันต้องเจริญรุ่งเรืองแน่นอน
เออ
ช้างเนียบหงาพญาเยี่ยมเมืองแล้ว
เออแมน
เออ
ATM นะเห็นบอกมงคลเหมือนพูดคำมามีแล้ว
มี ATM พอบือ
มีแล้ว
โอ้มีเฮือนพักพร้อม
เริ่มมีแล้ว
มีโฮงแฮมมีเฮือนพัก
โอ้มี
น้ำมัน
แล้วก็มี CP อันเดียวของเมืองเฟือง
CP มี CP
อันเดียว
โอ้
จะมาซื้อซีนซื้อหมูได้นี่ตลาดเมืองเฟือง
โอ้มาซื้อ โอ้นี่ตลาดเมืองเฟือง
โอ้ตลาดเมืองเฟืองที่คันพี่ข้าวบอกเราก็เรามาเป็นวัดแล้วนี่
พูดไปเฉยๆน่าดูหนทางด้วยนะ <laughs> วันนี้เป็นทางโซเฟอร์เป็นทางใกล้เลยนี่นะ
เลย
โอ้
เป็นทุกอย่างเลยแซงเลยลูกพี่แซงเลย
ขายโทรศัพท์มือถือห้านใหญ่เลย โอ้
แซงแล้ว
โอ้ยมันก็เป็นเมืองมักใหญ่พอแล้วเนาะเมืองเฟืองก็ได้เนาะอันนี้เป็นเขตเมืองเนี่ยเนาะเขตเทศบาล
บ่แม่นเมียงน้อยๆเด้อ
เออ
ผู้ได้ว่าเมียงน้อยลองมาอมมึงดูดิอมลมบ่
เฮ้ยจะพูดในภาคอุ่มเหรอเว้ย
โรงเรียน
โรงเรียนของหนูเนาะ
โอ้อันภูข้างหน้านี่ชื่อภูอะไรครับพี่ขาว
ผาท้อหน่อคำ
โอ้นี่เหรอผาท้อหน่อคำน่ะ
ความเชื่อมันว่ามีทองคำอยู่ในนั้น
เออ
ในภูนี่นะเหรอ
ในภูฮันเพราะว่าศีล15มันจะมี
โอ้
โตสัตว์ หรือว่าตัวงูหรือว่าตัวเก้งตัวกวาง
โอ้
ให้เห็นว่าท่าน
โอ้
ผู้เฒ่าผู้แก่เขา
โอ้เพื่อนว่านะ
เล่าตามนั้น
โอ้
ว่าสัจจะเนาะ
แม่น
มีตัวสัตว์
ตัวหรือเปล่า
มีตัวเก้งตัวกวาง
แล้วก็ยนต์บ่บินเลยเขตนี้บินบ่ได้
เออยนต์ไม่บินเลย
เครื่องบินเล็กนะ
มันอาจมีอาถรรพ์ใช่ไหมมีแนวเป็นตะยาน
บินมาแล้วก็ตกสองลำ
เหรอ
แต่สมัยก่อนแล้วเขาก็ว่าเขตนี้ห้ามบิน
เออ
มันมีแนวศักดิ์สิทธิ์เนาะ
มันมีแนวเครื่องโดดไป
เออให้ว่านั่นพอเนาะเออ
มีศักดิ์สิทธิ์อยู่ภูเขาหน่อยนี้
ผาท้อหน่อคำ
ตอนนั้นผาตึง
ผาตึง
ผาเรือง
ผาเรือง
เจ้าบ่ต้องซีก็ได้อายเขายันเจ้าจับพวงมาลัย
นี่เดี๋ยวพี่น้องเดินนี่เดี๋ยวที่มาผาท้อหน่อคำนะ
เออ
เออเสื้อกันว่าในฮันมีทองคำ
แมน
เป็นนอเป็นนอเป็นนออยู่ก็
เป็นนอแก้วนอคำอยู่ในภูในผ้าหันแล้วก็มีพรมือ15คำมันพาในอีมีเก้งกว้างมีสัตว์ออกมาให้เห็น
ให้เห็น
เป็นประจักษ์เป็นอัศจรรย์วันนี้ไป
แมน
แล้วเครื่องบินบินผ่านบ่ได้เนี่ย ตามตำนานเพิ่นบอกไว้อะ อันนี้ผาท้อหน่อคำ ผาตึงอยู่ตรงกลาง ผาเรืองอยู่ด้านขอบ
โอ้ แน่นอน แน่นอนจัง ไก่ข้าวนี่แน่นอนจัง ไก่ข้าวนี่
แน่นอน ไก่ข้าวอะ
ถึงขับรถถึงซี่ไปนำบุรีเอิ้น
นี่ ต่อหน้าเรานี่เลยพี่น้อง ผาท้อหน่อคำนี่ต่อหน้าเราเลยเนี่ย ต่อหน้าเราเลยเนี่ย ผาท้อหน่อคำ
เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเฟืองเลย
มันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเฟืองใช่ไหมครับ
สามเขานี่เลย
สามเขานี่แหละเนาะ โอ้
ผาท้อหน่อคำ ผาเรืองติ
ผาท้อหน่อคำ
ผาตึง
ผาเรือง
ผาตึง ผาเรือง ผาท้อหน่อคำ
เราเลี้ยวซ้าย สงสัยเพิ่นจะไปชมวิว
ไปชมวิวก่อน
เลี้ยว เนี่ย เราเข้าไปที่พัก
โอ้ ความจริงนะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เบื้องนี้จะไปเวียงจันทน์เลี้ยวไปนี่
โอ้
เนี่ย เพิ่นเลี้ยวกลับมาอย่าง
โอ้ แสดงว่าเพิ่นหลงทาง
เพราะว่าเข้าไปหั้น ที่พักเราเข้าไปใน
บอกแล้วให้เขานำหน้าก็ไม่เชื่อเนาะ
เพิ่นสิมากดตังค์เด้ แล้วมาเทื่อเพิ่นสิมากดตังค์
โอ้
นี่แม่นอีหลี
อันนี้ธนาคาร
โอ้ เพิ่นมากดตังค์
เพิ่นมากดตังค์ คันเฮานี่เฮาไปวังเวียง ไปเวียงจันทน์ได้เลย
โอ้